สัก หกสิบที เจ็ดแปดเก้าสิบ แยกไฟเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ ค่อยเร่งน้ำมัน อย่าเร่งน้ำมัน แรงนะ มันจะปุ๊บ มาแล้วไอ้ เนียนๆรอให้ generator มันร้อนแล้วก็ฉีดน้ำมันออกเป็น เป็นฝอยนะครับเป็นละออง นี่โอ้โห สามปีสี่ปีนะไอตัวเนี้ย จริงๆเลยนะโอ้โหใช้ดีจริงๆ ไปหาจุดกันนะครับแต่ถ้า เพื่อนๆท่านใดยังหาไม่ได้นะครับ ทักสอบถามได้นะครับ <laughs> คือ มันสว่างมากครับเออผม นะ เฮ้ยแต่กลิ่นมัน คิดไม่คิดไปเองหรอกเพราะว่ากลิ่นมันแบบ เหมือนเหมือนไม่ไม่ไม่ค่อยฉุนเหมือนแบบน้ำมันพวกแบบ ที่เขาขายแบบ ลิตรละสามสิบสี่สิบอ่ะอันนี้มันลิตรละทั้ง เท่าไหร่นะร้อยยี่สิบอ่ะ สองลิตรสองร้อยห้าสิบ นะครับลองไปหาดูนะครับ เค ทู เบนซินขาว อ่ะโอเค